ครับ มาชมกันต่อนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นไก่นะครับที่เฮาเตรียมไว้ที่ไก่ชุดนี้นะครับ จะไปใหญ่ในช่วงปีใหม่พอดีนะครับ จะไปเติบแข็งแรงในช่วงปีใหม่พอดีนะครับ จะไปใหญ่เต็มที่นะครับ ในช่วงปีใหม่กับพอดีกับรับกันกับราคาของช่วงปีใหม่นะครับ เพราะว่าไก่ชุดนี้เฮาแพลนไว้ให้เขาเจริญเติบโตในช่วงปีใหม่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งไกลๆ อันนี้ไก่รุ่น 1 เดือนครึ่งนะครับ อันนี้ 1 เดือน 3 อาทิตย์ บ่แม่น 1 เดือนครึ่งนะครับ เพราะว่าเราจับมาปล่อยลงสู่เล้าดินได้ 1 อาทิตย์แล้ว เราก็ปล่อยออกมาด้านนอกนะครับ ส่วนมากจะเป็นไก่ลายนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ของเขาเป็นไก่ตีซะส่วนหลายนะครับ เป็นไก่ชนนะครับผม ครับ มื้อนี้เฮาก็เว้าไปถึงเรื่องโครงสร้างอาคารไปแล้วนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาชมไก่บ้านกินอาหารตอนเช้า ไก่บ้านสวยๆ นะครับ มีแต่โตงามนะครับ ไม่มีตัวไหนที่เป็นโรคเลยนะครับ บ่มีตัวไหนที่ป่วยเลย เนื่องจากว่าไก่ชุดนี้นะครับ ไก่ชุดนี้แล้วก็ไก่อยู่ในฟาร์มของเฮาทั้งหมดนะครับ เป็นไก่ที่ได้กินสมุนไพรไก่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เฮาก็จะให้กินทุก อย่างน้อยก็ได้กินทุกอาทิตย์นะครับ <coughs> อย่างน้อยทุกโตก็ได้กินทุกอาทิตย์นะครับ ได้กินทุกอาทิตย์ เราจะให้กินตลอดนะครับ เพื่อป้องกันโรคขี้ขาว โรคหวัด แล้วก็โรคขาอ่อน แล้วก็เฮ็ดให้ไก่กินอาหารเก่งนะครับผม มีหลายคนทักกันเข้ามาบอกนะครับ พ่อนำไปให้ไก่กินอาหาร แล้วไก่กินอาหารเก่งขึ้นมากนะครับ เนื่องจากสมุนไพรไก่เขาหอมนะครับ มีกลิ่นที่หอมนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ชวนให้ไก่กินนะครับผม นะครับ เฮากะ นี่นะครับ กองฟางนะครับ เฮากะไปขนมาไว้ให้นะครับ เพื่อที่เขาได้คุ้ยเขี่ยจิกกินเม็ดข้าวนะครับผม ที่หลงเหลือมากับต้นฟางนะครับ ฟางข้าวนะครับผม นะครับ ส่วนมากพี่น้องจะเหลียวบ่เห็นไก่ดำ มันบ่ ส่วนมากจะ โอ้ย <laughs> บินใส่หน้า บินขึ้นมาทำไม โอ้ย เบิ่งพี่น้องบินมาใส่กล้องไหมครับ นี่ตัวนี้ไหมครับ โอ้ นะครับ ส่วนมากไก่เฮาจะเป็นลายของพันธุ์ไก่ชนนะครับผมเพราะว่าพ่อกับแม่ เป็น สายเลือดไก่ชนนะครับจังสีนะครับพี่น้อง นะครับ พ่อเขา นี่นะครับ แต่ก่อนเรามีแม่พันธุ์ที่เป็นไก่ตัวสีดำนะครับแต่ว่า เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับของผมบ่มักไก่ที่มีลักษณะสีดำตัวสีดำนะครับผมชอบไก่ที่มี ลายสีสันนะครับ ก็เลยไก่ก็จะเลยออกมาเป็นลายแทรกแบบนี้นะครับลายแทรกแบบนี้นะครับนี่นะครับ แบบนี้เป็นลายทั้งหมดนะครับส่วนน้อยก็จะมีสีดำแจมมาอยู่ครับอย่างเช่นนี้นะครับแต่ว่า พี่น้องเบิ้ง เนี่ยครับบินมาอย่างจังไรนี่ครับ โอ้เมื่อนคักนี่ครับ เอามาอีกแล้วครับ เห็นบ่เพราะไก่ที่เขา กินสมุนไพรไก่นี่เขาจะคึกนะครับพี่น้อง นะครับ คึกนะครับบินเก่งนะครับบิน นะครับบินขึ้นมาอีกบินขึ้นมาอีกนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ เขามารับชมรับฟังกับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm นะครับที่สำคัญนะครับผู้ใดสนใจที่อยากได้สมุนไพรไก่ไปให้ไก่กินเพื่อที่ให้ไก่แข็งแรงนะครับจะเริ่มเติบโตเร็วก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ เบอร์ 0999821957 นะครับ ID Line นะครับ TUM41136685 นะครับเวลาที่เหลือเดี๋ยวจะพาชมไก่ไปเรื่อยๆนะครับผม ชมไก่ไปเรื่อยๆนี่นะครับโครงสร้างอาคารนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เฮาเว้าถึงเรื่องโครงสร้างอาคารไก่ไปนะครับนี่คือโครงสร้างอาคารแบบลดต้นทุนนะครับทุกอย่างใช้เป็นของเก่าทั้งหมดนะครับใส่ของที่เฮามีนะครับ แต่เน้นว่าใช้ได้จริงนะครับเน้นว่าใส่ได้จริงนะครับผม นี่คือไก่ตอนเช้านะครับก็จะออกมากินมะม่วงพอเขากินอันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเฮามาหว่านเข้าไปนี่เพื่อที่จะถ่ายคลิปซื่อๆนะครับปกติเราจะไปให้อาหารเขาอยู่ในเล้านะครับพร้อมกับสมุนไพรไก่พอเขากินอาหารนะครับพอเขากินอาหารในเล้าเสร็จแล้วในช่วงตอนกลางวันนะครับเขาก็สิมาคุยเคลียร์กล่องฟางอยู่ในบริเวณคุยเคลียร์ตรงนี้นะครับจะมีบริเวณคุยเคลียร์ดอนรอบนอกนี่นะครับผม นะครับอย่างเช่นเขากำลังจะไปนะครับแต่ว่าพอผมถ่ายคลิปเสร็จนี่ผมจะไป ให้อาหารเขาในเล้านะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้มีอาหารกินนะครับ ตอนเช้าเพราะว่าข้าวปลายเนี่ยผมมาหว่านเพียงน้อยๆนึงนะครับ เพื่อที่ให้เขาออกมาให้เฮาถ่ายคลิปได้ให้พี่น้องได้เห็นนะครับผม นี่ครับ จักหน่อยป่าหญ้าตรงนี้จะเกลี้ยงนะครับ ป่าหญ้าตรงนี้จะเกลี้ยงเลยนะครับผม เขาจะจิกกินให้เรียบนะครับผม เป็นตัวทำลายวัชพืชอย่างดีนะครับสำหรับไก่นะครับ เขาจะคุ้ยเคี้ยจนแปนนะครับ อีกประมาณ 2 เดือนกองฟางกองนี้ก็จะเกลี้ยงนะครับผม เกลี้ยงนะครับ ถ้าฝนมานะครับ ก็ยิ่งจะกองฟางนี่จะผุเปื่อยนะครับ แล้วก็จะไก่ก็จะได้กินเป็นอาหารนะครับ จิกกินคุ้ยเขี่ยหาแมลงไป ก็จะเมิดไปนะครับผม นี่คือไก่บ้านแท้ๆ ไก่บ้านล้วนๆ นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปกันแล้วอีหลีแล้วนะครับ พี่น้องฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm นะเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับ